ที่ห้องประชุมกาลัญญุตาสำนักงานเทศบาลตำบลบางละมุง นายพงศักดิ์รักความสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลบางละมุง ได้กำหนดให้มีการประชุมสภาเทศบาลตำบลบางละมุง สมัยสามัญสมัยแรกครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ว่าที่ร้อยตรีจเรวัฒน์ชินวัฒน์ นายกเทศมนตรี แถลงนโยบายก่อนเข้ารับหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลที่กำหนดไว้ ก่อนนายกเทศมนตรีเข้ารับตำแหน่ง ประธานสภาเรียกประชุมเพื่อให้นายกเทศมนตรีแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล โดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง
ก็มีข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามพระราชบัญญัติเทศบาลนะครับพุทธศักราชถูกยุบตามมาตรา ยี่สิบสี่ หากมีกรณีความจำเป็นเร่งด่วน ซึ่งปล่อยเนิ่นนาน ระเบียบวาระการประชุม สภาท้องถิ่นเป็นเรื่องด่วน
เทศบาลตำบลบางละมุง และสมาชิกสภาเทศบาลที่เคารพ ตามที่ได้มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศผลการเลือกตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกับผมว่าที่ร้อยตรีเจรวัฒน์ชินวัฒน์ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางละมุง เลือกให้มาดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุงนั้น กับผมมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะดำเนินการพัฒนาเทศบาลตำบลบางละมุงในด้านต่างๆ เพื่อนำพาเทศบาลตำบลบางละมุงไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน แก้ไขปัญหา และดำเนินโครงการต่างๆให้เป็นไปด้วยความรวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพ โดยยึดถือเอาผลประโยชน์ของประชาชนและประชาชาติเป็นหลัก เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลบางละมุงมีความชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมายที่กำหนด ให้มีอำนาจหน้าที่ของเทศบาล โดยยึดนโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมส่งส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดชลบุรี และความต้องการเป็นนโยบายการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน เป็นนโยบายที่มุ่งและเท่าเทียมกันโดยเท่าเทียมกัน นอกจากนี้ยังเป็นปัจจัยพื้นฐาน ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อสร้างและปรับปรุงถนน ในการสัญจรไปมาและใช้ถนน หนึ่งจุดสอง หนัก ช่วงฤดูมรสุมมรสุม หนึ่ง เพื่อสร้างความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หนึ่งจุดสี่ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอีกนโยบายที่เห็นว่า ทาง บ้านเช่า อพาร์ตเมนต์และหมู่บ้านที่มีอยู่เป็นภาพชีวิตที่ดี โดยมีแนวทางการดำเนินนโยบายดังนี้ สองจุดสอง มุ่งเน้นการพัฒนาเทศบาลตำบลบางละมุง ให้เป็นเมืองน่า